การแข่งขันความเร็วในประเทศไทยนั้น มีอยู่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ รถไถ เรือ รถบรรทุก คนไทยนำมาแข่งขันได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์คนไทยยังนำมาแข่งขันได้ คนไทยเป็นคนชอบความเร็ว สำหรับการแข่งรถมอเตอร์ไซค์นั้น ชาวอินโดนีเซียนั้นรู้จักประเทศไทยดี เพราะการแข่งขันหลายๆ ครั้ง เป็นที่สนใจของชาวอินโดนีเซีย และบางครั้งชาวอินโดนีเซีย ก็ได้เชิญคนไทยไปทำการแข่งขันที่ประเทศของพวกเขา ทำให้ชาวอินโดนีเซียได้รู้จักคนไทยมากขึ้น ในเรื่องของความเร็ว เรือก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนไทยนำมาแข่งขันความเร็ว มีการปรับแต่งเครื่องยนต์ทำให้เรือของคนไทยมีความเร็วสูง ซึ่งในสายตาของชาวอินโดนีเซีย เรือพวกนี้มันเจ๋งมาก และพวกเขาก็ยอมรับในฝีมือคนไทย บางคนก็บอกว่า คนไทยสามารถปรับแต่งได้ทุกอย่าง บางคนก็บอก ประเทศไทยเมกะของการปรับแต่งเครื่องยนต์ บางคอมเมนต์ก็ยกให้ไทย เป็นอันดับหนึ่ง ในด้านความเร็วและนวัตกรรมของเครื่องยนต์ จากเรื่องนี้นะครับ ก็ได้มีช่อง YouTube ของชาวอินโดนีเซีย ชื่อช่องว่า King Chucky ได้นำวิดีโอเรือแข่งของคนไทย อัพลงช่องของเขา และก็ได้มีชาวอินโดนีเซีย รับชมแล้วกว่า หกจุดห้า ล้านครั้ง คอมเมนต์กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คอมเมนต์ เดี๋ยวเราไปรับฟังคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียกันครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาได้บอกว่า ประเทศไทยดีที่สุดแล้ว ความฉลาดของพวกเขาไม่ธรรมดา เคารพประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทยเป็นที่หนึ่ง ในด้านความเร็วและนวัตกรรมของเครื่องยนต์ ที่รวดเร็วและความหลากหลาย ซึ่งเป็นเมืองสำคัญมาโดยตลอด ฉันยอมรับโดยส่วนตัว คอมเมนต์ต่อมา เขาได้บอกว่า ประเทศไทยเป็นคนรักความเร็วอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่า การดัดแปลงเครื่องยนต์เรือของไทย เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ตั้งแต่เครื่องยนต์รถบรรทุกขนาดยักษ์ ไปจนถึงรถแข่ง ทั้งหมดนี้มีจำหน่าย และมักพบเห็นได้ ถูกนำมาใช้ในแม่น้ำ คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวอินโดท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทยเจ๋งจริงๆ เมื่อพูดถึงเครื่องยนต์แบบ custom คนไทยสามารถทำได้ทุกอย่าง คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า สุดยอดประเทศไทย คนละคลาสกับเราเลย มีเกม extreme มากมายที่นั่น ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่า ประเทศไทย ถ้าพูดถึงการปรับแต่งเครื่องยนต์ พวกเขาทำได้ดีเสมอ เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ไปจนถึงรถบรรทุก คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า เมกะแห่งยานยนต์คือประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า น่าเสียดายที่พวกเขาหันหลังให้กับฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไทยคือราชาแห่งความเร็วอันบ้าคลั่ง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า น่ากลัวมาก ความปลอดภัยอยู่ที่ไหน ทำเหมือนชีวิตคือของเล่น คอมเมนต์ต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในอินโดนีเซียก็มีเรือหลายลำที่มีเทอร์โบเช่นกัน แต่มีเรือใหญ่หลายลำ มีเรือเล็กเพียงไม่กี่ลำเท่านั้น ถึงไม่ใช้เทอร์โบก็เร็วได้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เมื่อพูดถึงการปรับแต่ง ประเทศไทยเป็นประเทศที่ประดิษฐ์ได้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ เครื่องยนต์เรือ และที่บ้าที่สุดคือพวกเขาเก่งในการปรับแต่งผู้คน ซึ่งเคยเป็นผู้ชาย ให้กลายเป็นสาวสวย คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ไทยเป็นประเทศอันดับหนึ่ง ที่มีการดัดแปลงทุกอย่าง ได้รับการแก้ไขแม้กระทั่งรถสามล้อถีบ แต่ถ้าในยุโรปเปรียบได้ มันก็เหมือนกับรถเร็วและโมโตจีพี ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า มีเพียงประเทศไทยเท่านั้น ที่มีเรือไม้ติดเครื่องยนต์เทอร์โบ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เมื่ออินโดนีเซียโวยวาย เรื่องการแข่งมอเตอร์ไซค์ แต่ประเทศไทยพัฒนาเรือแข่งแล้ว คอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่า มีการจัดการแข่งมอเตอร์ไซค์แข่งเรือ ประเทศไทย สมควรได้รับการขนานนามว่า เป็นราชาแห่งการแข่ง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า ไม่ว่าจะบนบกหรือในน้ำ ประเทศไทยก็มีความเร็วเสมอ บางทีในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะจัดแข่งเฮลิคอปเตอร์ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า ความเร็วมาก่อน ความปลอดภัยมาทีหลัง คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ดีเซลบวกเทอร์โบ เยี่ยมไม่มีที่เปรียบ แต่คุณรู้ไหมว่า มันจะเป็นยังไงเมื่อน้ำมันรั่ว ความคิดเห็นต่อมาครับบอกไว้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งการแข่งรถ ศูนย์กลางของอะไหล่รถแข่ง คอมเมนต์ต่อมาบอกไว้ว่า การควบคุมพวงมาลัยจะยากอยู่แล้ว ในเมื่อพวงมาลัยมีเครื่องยนต์ บวกกับเพลาและใบพัด ลองจินตนาการดูว่ามันจะหนักขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่า ถ้าอเมริกาเก่งเครื่องบินรบ ถ้าเป็นเรือเร็วเครื่องเทอร์โบ ไทยเก่งสุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า มันเหมือนกับว่า เรือกำลังบินอยู่จริงๆ และด้วยความเร็วขนาดนั้น คุณไม่สามารถเลี้ยวมันได้ แค่ขับตรงไป คอมเมนต์ต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่า เมื่อพูดถึงเครื่องจักรที่ชนะเลิศอันดับหนึ่ง คือประเทศไทยที่ดีที่สุด ความคิดเห็นต่อมาครับบอกไว้ว่า ประเทศไทยไม่ว่าอะไรก็ใส่เทอร์โบ ประเทศไทยถ้าไม่แข่งก็ไม่เรียกว่าไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า นั่นเป็นเครื่องยนต์ของรถยนต์ ไม่ใช่สิ่งที่คุณแค่ติดไว้บนเรือ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกไว้ว่า เรือในไทยเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ ต่อไปเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เขาได้บอกว่า อยากจะเซอร์ไพรส์แต่ที่นี่คือประเทศไทย เมื่อพูดถึงเครื่องจักรสุดบ้าระห่ำทุกอย่างเกิดขึ้นได้ที่ประเทศไทย เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Thailand Story Today ด้วยนะครับ สวัสดีครับ